สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงเทคนิคการมาติงเกลสำหรับมือใหม่ทำไมคนที่หัดเทรดใหม่ๆจะต้องมาติงเกลเพราะอะไร บางทีเรายังดู 1 ดูเทรนด์กราฟไม่เป็น 2 ดูแนวรับแนวต้านไม่เป็นตีเส้น trend line หรือว่าเส้นแนวโน้มไม่เป็นอย่างเงี้ยมีปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าเราจะไม่รู้จุดสูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุดของกราฟเราจะไม่รู้ว่ากราฟไปถึงจุดไหนแล้วมีโอกาสขึ้นไปถึงจุดไหนแล้วมีโอกาสลง เราถึงต้องใช้หลักการมาติงเกลนี้เข้าไปช่วย แล้วหลายๆคนก็บอกว่าการมาติงเกลก็คือการทบเงินคล้ายๆหลักการพนันถูกครับเราเอามาประยุกต์ใช้กับการเทรด forex การเทรด binary มันคือการผสมผสานระหว่างการพนันนะครับกับการเทรด forex การเทรด forex มันมีการวิเคราะห์ไงครับแต่การพนันโดยตรงเนี่ยคือไม่มีการวิเคราะห์ครับเป็นการคาดเดาล้วนๆแต่นี่คือเราได้วิเคราะห์ด้วยเรามีโอกาสรู้เราสามารถรู้ได้ว่าจุดไหนมีโอกาสเป็นจุดสูงสุดของกราฟจุดไหนมีโอกาสเป็นจุดต่ำสุดของกราฟซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยไม่มีโอกาสเสียในทุกๆ ครั้งที่เราเทรดนะครับแล้วการทบเงินเนี่ยหลายคนก็สงสัยอีกว่า ทำไม เราถึงไม่คูณ2หรือว่าคูณ 2.5 ไปทุกๆไม้ ผมจะสอนดูตารางมาติงเกลที่ผมทำไว้นะครับ อันแรกคือตรงนี้จะเป็นตารางมาติงเกลผลกำไรก็คือกราฟที่ให้กำไร 82% แล้วมาดูช่องที่ 2 ช่องที่ 2 จะเป็นจำนวนไม้จำนวนไม้ก็คืออะไรจำนวนไม้ก็คือแท่งเทียนที่เราเล่นนั่นแหละแท่งหน้าเราคิดว่าเป็นสีแดงเราลง1ปั๊บมันดันเป็นสีเขียวต่อเราก็ทบเงินในแท่งถัดไปอีกปั๊บก็คือไม้ที่2ทบเงินในแท่งที่3ก็คือไม้ที่3ทบเงินในแท่งที่4ก็คือไม้ที่4พอจะเข้าใจนะครับไปจนถึง5 6 7 8นะครับถ้าสำหรับใครที่มีทุนถึงแล้วกลัวความเสี่ยงที่แบบ จะต้องแบบทบเงินไปถึงขนาดนั้นก็ไปถึง8ไม้ก็ได้แล้วก็อันที่2ก็คือมาติงเกลมาติงเกลก็คือตัวคูณครับตัวคูณผมจะใส่คูณ2คูณ2ไปนะครับคูณ2คูณ2ไปทั้งหมด ในตารางแรก อันที่3ช่องที่3จะเป็นการลงทุนการลงทุนนี้ผมจะเริ่มเป็น1นะครับ1ก็คือ1เหรียญ1เหรียญ1เหรียญมีค่าเท่ากับ31ถึง32บาทไทยนะครับ1เหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยตอนนี้มีค่าเท่ากับ31ถึง32บาทไทย อันนี้ไม้ที่2ก็เป็น2เหรียญลงทุน2เหรียญไม้ที่3 4เหรียญไม้ที่4 8เหรียญไม้ที่5 16เหรียญถ้าคูณ2นะครับ แล้วช่องที่5จะเป็นทุนรวมทุนรวมก็คือไม้แรกเราลงไปแล้ว1เหรียญไม้ที่2เราลงทุนไป2เหรียญนะครับบวกกับไม้แรกเป็น3เหรียญไม้ที่3เราจะลง4เหรียญไปบวกกับไม้ที่2และไม้ที่1ก็เท่ากับว่าเราลงทุนไปแล้วทั้งหมด7เหรียญ ไม้ที่4เราลงไปแล้ว8เหรียญเราก็ไปบวกกับทุนเก่าที่เราใช้ไปก็คือ4 2 1ก็เท่ากับว่าเราลงทุนไปแล้ว15เหรียญ แบบนี้ครับวิธีการดูส่วนตารางสุดท้ายก็คือกำไรหักทุนหมายถึงอะไร ตารางแรก ผลกำไรที่ 82% ลงไป1เหรียญเราจะได้กำไรที่ 0.82 เหรียญ ไม้ที่2เราลงทุน2เหรียญ เพื่อแก้ไม้ รวมทุนไม้แรก1เหรียญเป็น3เหรียญแล้วก็เอาผลกำไรที่ได้เนี่ยมาลบกับ3เหรียญแล้ว ผลกำไรที่ได้มาเนี่ยลบกับ3เหรียญแล้วจะเหลือกำไรในไม้นี้จริงๆอ่ะแค่ 0.64 เหรียญ ไม้ที่3เหมือนกันครับ ลงทุน4เหรียญ รวมแล้วก็ไปรวมกับทุนที่เสียไป2ไม้แรกก็จะเป็น7เหรียญ พอหักลบทุนกับกำไรที่ได้แล้วเนี่ยหักลบทุนแล้วเนี่ยจะเหลือ 0.28 เหรียญเห็นไหมครับถ้าคูณ2เนี่ย คูณ2เนี่ย พอไม้ที่3นี่ได้แค่ 0.28 นะกำไรลดลงเรื่อยๆ แถมติดลบอีกต่างหากเห็นไหมครับติดลบไปเรื่อยๆติดลบอย่างนี้ดีไหมครับไม่ดีครับขาดทุนยาวๆเลยการคูณ2ผมก็เลยทำตารางที่2มาให้อีกก็คือตารางนี้ เป็นตาราง คูณ 2.1 จนถึง 2.5 นะครับ คือปรับรายได้เนี่ยให้อยู่ในกรอบรายได้ประมาณไม่เกิน 5-10 เหรียญ ให้รายได้อยู่คงที่ที่ 5-10 เหรียญในการเทรดในการทบถึง 8 ไม้ เช่น คูณ 2.5 นะครับ แล้วก็ไม้ที่ 3 คูณ 2.4 ไม้ที่ 4 คูณ 2.3 ไม้ที่ 5 คูณ 2.3 แล้วก็ไม้ที่ 7 คูณ 2.2 ไม้ที่ 8 คูณ 2.2 อย่างอันเนี้ยตารางแรกเนี่ยใช้ทุนทั้งหมดเนี่ย255 เหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าเทรดไปจนถึง 8 ไม้เนี่ยติดลบ 22 เหรียญนะครับ ซึ่งไม่คุ้มนะครับ ตารางที่2เนี่ยจะใช้ทุนทั้งหมด 641 เหรียญ 600 ประมาณ 642 เหรียญนะครับ ไม้แรกเวลาเราลงไปเราจะได้กำไร 0.82 เหรียญ ไม้ที่ 2 เห็นไหมครับกำไรหักลบทุนแล้วเหลือ 1.05 เหรียญ ไม้ที่ 3กำไรหักลบทุนแล้วเหลือ 1.42 เหรียญ ไม้ที่ 4 1.82 ไม้ที่ 5 2.73 ไม้ที่ 6 4.82 ไม้ที่ 7 3.65 ไม้ที่ 8 เหลือ 1.08 เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมอ่ะเอาตัวคูณใส่แค่นี้ เพราะว่าอยากให้ต้นทุนเนี่ยในการมาติงเกลจนถึง 8 ไม้ใช้แค่ 642 เหรียญ เพราะอะไร ไปดูตารางต่อไปเลย ตารางคูณ 2.5 ถ้าเราคูณ 2.5 นะมันมาติงเกลถึง 8 ไม้เหมือนกัน ไม้แรกได้ 82 0.82 เหรียญเหมือนกัน ไม้ที่ 2 1.05 ไม้ที่ 3 ได้ 1.63 เห็นไหมครับ เริ่มเยอะกว่าแล้ว เริ่มเยอะกว่าละ ไม้ที่ 4 3.06 อ่ะ เยอะกว่าเห็นได้ชัดครับ ไม้ที่ 4 ไม้ที่ 5 6.66 เห็นไหมครับ เยอะกว่าแบบมากๆแล้ว อันนี้ได้แค่ 2.73 แต่อันนี้ได้ 6.66 พอไม้ที่ 6 15.64 อันนี้ได้แค่ 4.82 ไม้ที่ 5 ไม้ที่ 7 ได้ 38.10 แต่ว่าคูณด้านตัวคูณด้านบนได้แค่ 3.65 ไม้สุดท้าย 94.25 แต่ไม้สุดท้ายของด้านบนได้แค่ 1.08 เพราะว่าอะไร เพราะว่าเห็นไหมครับ ต้นทุนในการมาติงเกลถึง 8 ไม้อันนี้นั้น ความเสี่ยงสูงกว่า พูดตรงๆเลยคือความเสี่ยงสูงกว่าครับ ตัวคูณเยอะความเสี่ยงก็สูง เพราะว่าใช้ทุนเยอะขึ้น อย่างอันนี้ใช้แค่ 642 เหรียญ ถ้าทบไปจนถึง 8 ไม้ได้กำไรแค่ 1 เหรียญ อย่างน้อยๆเลยเราก็ไม่เสียทุนทั้งหมด พอจะเข้าใจไหมครับ อย่างน้อยๆเลยเราก็ไม่เสียทุนทั้งหมด แต่อันนี้ตั้ง 1,016 เหรียญนะครับ ทบไปจนถึง 8 ไม้ถึงจะได้กำไร 94 เหรียญก็จริง ถึงจะได้กำไร 94 เหรียญก็จริง แต่ว่ามันใช้ทุนเยอะ เยอะเกินไปนะครับสำหรับมือใหม่อย่างเราโหใช้ตั้ง 30,000 กว่านะครับ อันนี้ใช้แค่เท่าไหร่เองครับ 18,000 ประมาณ 18,000 โดยประมาณ คือเยอะ เยอะกว่ากันแบบมากนะครับ การเทรดอันนี้ก็อยู่ที่เรายอมรับความเสี่ยงได้นะว่าเราจะคูณเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่เรายอมรับความเสี่ยงว่าเราจะคูณเท่าไหร่ บางคนเนี่ยเป้าหมายสูงเขาก็คูณ 2.5 ครับ ใครที่เป้าหมายสูงบางทีเขาเจอมาติงเกล 6-7 ไม้เนี่ยมันจะทำให้เขาสู่เป้าหมายเร็ว อย่างเช่น ถ้าเราหวังเป้าหมายกำไรนะวันละ 100 เหรียญถึง 500 เหรียญเนี่ย เราเทรดอย่างเงี้ยคูณ 2.5 เนี่ยก็จะดีนะเพราะว่ามันถึงเป้าหมายเร็ว แต่อย่างมือใหม่นะครับมือใหม่ๆเลยเนี่ยยังไม่แม่นหรอกวิธีการกด แล้วการวิเคราะห์ก็ยังไม่แม่น ถึงต้องใช้ทุนที่น้อยลงมานะครับ ต้องใช้ทุนที่น้อยลงมาเพราะว่าอะไร ให้ถึงเราจะได้กำไรน้อยก็จริง แต่ว่าเป้าหมายเราต้องต่ำครับ ต่ำในที่นี้ก็หมายถึงเราหวังกำไรแค่วันละ 25 ถึง 40 เหรียญก็พอ ประมาณวันละ 700 ถึง 700 ถึง 1,000 1,200 1,300 ประมาณนั้น เราหวังกำไรแค่วันละแค่นี้ก่อนครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าเราเทรดได้ตามเป้าหมายของเราต่อวันนะ วันละ 700 เนี่ย ก็มากกว่ารายได้ประจำแล้ว แถมรักษาทุนไว้ได้อีกด้วย พอไปดูตารางที่3ครับอันนี้เป็นตารางคูณ3นะครับอันนี้ 2.5 ตารางที่3ไม้แรกได้82 0.82 เหมือนกันไม้ที่2 1.46 เห็นไหมครับเยอะกว่า 2.5 อีกไม้ที่3 3.38 จนไปถึงไม้สุดท้ายไม้ที่8ได้734เหรียญอู้ทำไมได้เยอะจังเลยไปดูทุนสิครับตั้ง 3,280 เหรียญเยอะมากๆเป็นแสนครับ 3,280 เหรียญเนี่ยแสนครับแสนกว่าๆเห็นไหมครับ แล้วถ้ามีแล้วถ้าอีกนะถ้าอะไรถ้าจังหวะนั้นวิเคราะห์พลาดใจร้อนไปหน่อยยังไม่ตรงเทคนิคเลยคิดว่าเออมันจะลงแล้วในแท่งหน้าเนี่ยไปมันกราฟมันขึ้นมาอยู่แล้วคิดว่ามันจะลงกดเข้าไปปั๊บไม้แรกเล่นไปละ ไม้2เล่นไปละก็ยังไม่ลงไม้3ยังไม่ลงไม้4ยังไม่ลงไม้5ยังไม่ลงจนไปถึงไม้8ก็ยังไม่ลงเพราะว่าเข้าเร็วเกินไป สุดท้ายไปลงไม้ที่9ครับ เกิดอะไรขึ้นครับล้างพอร์ตครับถ้าเล่นคูณ3นี่ล้างเป็นแสนครับน้ำตาไหลแน่นอนถ้าเล่นคูณ 2.5 นี่ก็คือล้างพอร์ต 30,000 ถ้าเล่นคูณตัวคูณแบบอันนี้เลยครับ basic เลยเนี่ยก็จะล้างพอร์ตแค่ประมาณ 18,000 15,000 ถึง 18,000 นี่แหละครับ หลายคนก็ถามมาอีกเป็นคำถามต่อมาอีกด้วยความสงสัยเอ้า แล้วอย่างนี้จะคุ้มเหรอล้างพอร์ตโอ้โหมาร์ติงเกลไป8ไม้มันก็ใช้ทุนเยอะกว่าเดิมมันก็ล้างพอร์ตเยอะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามีหลายคนที่เข้ามาปรึกษาผมแล้วผมก็รู้พฤติกรรมการเทรดของเขาหมดแล้วคือบางคนมีเงินเป็นแสน มีเงินเกือบล้านลงทุนก็ยังมีเสียหมดก็มีครับ1ไม่มีความรู้ในการเทรด2พื้นฐานการเทรดยังไม่แน่นแต่ลงเงินเยอะมากแถมการทบเงินก็ทบแบบเยอะเลยเพราะว่าไม้แรกลงเยอะไม้ถัดไปก็เยอะตามไปด้วยมาร์ติงเกลมือใหม่ผมเห็นส่วนใหญ่นะที่มีทุนนะครับมาร์ติงเกลไม่เกิน3ไม้ครับคิดว่าตัวเองเจ๋งแล้ววิเคราะห์แม่นแล้วลงโอกาสได้ก็มีครับแต่เวลาเสียคือล้างพอร์ตล้างพอร์ตกันเป็นแสนเรายอมไหมล่ะครับ แต่ถ้าเรารู้เทคนิคนี้แล้วได้กำไรอย่างต่อเนื่องได้กำไรอย่างต่อเนื่องแล้วโอกาสล้างพอร์ตต่ำนี่เราเอาไหมล่ะครับ นี่มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะแล้วคนที่เสียเยอะกว่าคนที่ได้อยู่แล้วเพราะว่าไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความโลภของตัวเองได้เวลาได้ตามเป้าหมายไม่ยอมถอนทุนครับไม่ยอมถอนทุนเกิดอะไรขึ้นเสียครับยิ่งเล่นยิ่งเสีย พอเสียทุนเสียกำไรตามเป้าหมายไปก็อยากจะเติมเพื่อเล่นใหม่เพื่อแก้อันเก่ากลับมา เช่น เราลงทุนไป10เหรียญเราได้กำไรมาอีก10เหรียญเป็น20เหรียญ พอเราได้กำไรมา20เหรียญแล้วไม่ยอมถอนครับไปต่อสุดท้ายเราเสียหมดเลย เสียหมดเลย20เหรียญแล้วเราก็เลยเติมเข้าไปมาอีก20เหรียญเอ้ยเราเติมเข้าไปมาอีก10เหรียญ แล้วเราจะต้องทำกำไรเท่าไหร่ครับถ้าเราอยากได้กำไรของวันนั้นเราจะต้องทำกำไรเพิ่มอีก20เหรียญเป็น30เหรียญในวันนั้นเพราะอะไรเพราะว่าเราลงทุนไปรอบแรก10เหรียญแล้วเทรดได้20เหรียญเทรดได้10เหรียญแล้วเป็น20เหรียญแต่เราไม่ยอมถอนกำไร10เหรียญนั้นออก จนเราล้างพอร์ตแล้วเราเติมเข้าไปมาอีก10เราหวังที่จะได้ทุนคืนกับกำไรของวันนั้นทำให้เหมือนกับว่าเราได้งานเพิ่มอะ เราได้ความเครียดเพิ่มนะครับมันซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ดีเลย แล้วจำเป็นไหมที่เราจะต้องมาร์ติงเกล8ไม้ทุกครั้งถ้าไปถึง8ไม้ได้ก็จะดีครับแต่ถ้าวิเคราะห์เริ่มเทรดเริ่มวิเคราะห์ไปเรื่อยๆแล้วเริ่มเห็นพฤติกรรมของกราฟเราเริ่มสังเกตเป็นแล้วว่าวิ่งมารูปแบบนี้กราฟก็มีโอกาสเป็นอย่างนี้ตามประสบการณ์นะครับอันนี้จะอาศัยประสบการณ์แล้วนะครับก็อาจจะมาลักษณะนี้มาร์ติงเกลไม่เกิน4ไม้เราก็อาจจะปรับเงินก็ได้ครับเรามีทุนอยู่เท่าไหร่อ่ะ เรามีทุนอยู่25 26เหรียญอย่างเงี้ยเราก็ใช้เทคนิคนี้ก็ได้ เทคนิคคูณ 2.5 ก็ได้หรือว่าเรามีทุนแค่24เหรียญเราไปใช้อันนี้ก็ได้เพื่อให้มันมาร์ติงเกลถึง4ไม้แล้วก็ปรับตามทุนไปครับ พอจะเข้าใจเนาะเวลาเติมเงินเทรดเราก็อย่าไปเติม30เหรียญครับเราก็เติมแค่จำนวนมาร์ติงเกลสมมติเราอยากมาร์ติงเกลตามสูตรนี้เราก็เติมเงินไปแค่24เหรียญถ้าเราอยากมาร์ติงเกลตามสูตรนี้ก็เติมเงินไปแค่25เหรียญก็ได้ นะอย่างนี้ง่ายกว่าครับถ้าอยากเทรดตามตารางบนก็เปลี่ยนนี่ครับมาร์ติงเกลอยาก5ไม้ก็เติมไปแค่55เหรียญอยากได้ตาราง 2.5 ก็เติมไป65เหรียญก็ไม่ต้องเติมแบบ70เหรียญหรือ100เหรียญก็ได้เพื่อให้เราอยู่ในกรอบการลงทุนแค่นี้มันจะได้สามารถควบคุมอารมณ์ได้ง่ายครับ ก็ตามนี้เนาะทำตารางให้ดูครับว่ามันต่างกันยังไงนี่แหละต่างกันคือในเรื่องของทุนที่เราจะต้องมีมันจะเยอะขึ้นครับ8ไม้เท่ากันแต่ว่าใช้ทุนต่างกันมากนี่คือความเสี่ยงที่เราสามารถยอมรับได้ตารางที่แนะนำเลยคือตารางนี้ครับ ได้ทุนได้กำไรน้อยก็จริงแต่ว่าได้ยาวๆดีกว่าครับเทรดได้ทั้งวันดีกว่าแต่อันนี้คือแบบ น้อยคนครับที่จะอยากถึง 30,000 คือไม้ที่6นี่ก็สุดยอดแล้ว <laughs> เห็นหลายคนนะครับไม้ที่6นี่ก็สุดๆแล้วครับนั่นแหละแต่ถ้าอยากเป็นไปไม้ที่6มี130เหรียญก็ตารางนี้ก็ได้ครับอ่ะฝากเอาไว้เนาะ2ตารางนี้ไปดูครับถ้าเราเทรดของ IQ Option เทรดของ IQ Option นั้นเห็นไหมครับบางทีเนี่ยเขาอาจจะให้ 99% เลยนะสูงสุดอ่ะ99 98 97 96 95 จนถึง 70% แต่หลักๆเนี่ยได้ 89% 88% เนี่ยเยอะนะครับถือว่าเยอะอยู่พอสมควรได้ 90 ขึ้นนี่ก็จะดีมากๆแต่ของ olymtrade ถ้าไม่ใช่ VIP ไม่ใช่ VIP เนี่ยได้สูงสุดเนี่ยที่ 82% แน่นอนครับแล้วก็ 80 80 80 70 60 ตามลำดับไป แต่ 80 82% นี่แน่นอนครับคู่ EUR USD กับ GBP USD ของ olymtrade นะไม่ได้เป็น VIP แต่นี่คือไม่ได้เป็น VIP ก็ 88 อยู่แล้วครับถ้าเป็น VIP ก็บวกไปอีก 3% ก็อาจจะเป็น 90 91 92 ประมาณนั้นหรือว่าบางทีเป็นโปรโมชั่นก็ให้ 96 ถึง 99% ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มมากนี่คือการมาติงเกลนะครับอาจจะพูดนานไปนิดนึงอธิบายตรงนี้ต้องฟังหลายๆรอบนะครับถึงจะเข้าใจบางทีผมอธิบายแล้วสับสนเนาะ ต่อไปไปดูตารางครับ ดูตารางตรงนี้ครับนี่ผมทำตารางไว้ตารางพวกนี้สามารถแก้จำนวนเงินที่เราจะลงได้นะครับ แก้จำนวนเงินที่เราจะลงก็ได้ก็จะเป็นตารางคูณ2คูณ 2.1 อันนี้เปรียบเทียบให้ดูครับเห็นไหมคูณ2เนี่ยส่วนใหญ่มันจะติดลบ กราฟนี้ครับตารางที่หลักๆ2ตารางนะครับก็จะเป็นคูณ2กับคูณ 2.5 ผมก็เริ่มทำตั้งแต่ตรงนี้หายก็คือตรงนี้จะเป็นผลกำไร 75% นี่แหละแต่ว่าต้องใส่ลบไปนะครับลืมใส่คืนก็จะเป็น 75% 76 77 78 80 ก็จะทำให้ดูครับว่าถ้าลงทุนที่ผลกำไร 82% เนี่ยเราจะได้ทุนหักลบกำไรแล้วเหลือเท่าไหร่เวลามาติงเกลผมก็ทำไปจนให้จนถึงเนี่ย 99% 99% นะครับ อย่างถ้าเล่นที่ 90 90% อย่างเงี้ยอย่างตรงเนี้ย อันนี้ใช้ทุน 1,016 เหรียญแต่อันนี้ใช้ทุนเท่าไหร่398 เหรียญ ลดลงมาเยอะนะครับถ้า 82% นี่ดูนะครับ 82% คือใช้641ถ้าไป 90 ถ้าเทรดที่ กราฟที่ให้ผมกำไร 90 คือใช้แค่ไม่ถึง400 เหรียญถ้าสูงกว่านั้นล่ะก็ใช้แค่331คือมันจะลดลงเรื่อยๆอันเนี้ยจะต้องใช้ทุนลดลงเรื่อยๆแต่ว่าไปจนถึง8ไม้ได้ นี่ก็ทำไว้ครับใครอยากได้ก็ติดต่อได้ในไลน์ครับก็จะส่งให้แล้วตัวเลขนี้สามารถแก้ได้นะครับตารางพวกนี้สามารถแก้ตัวเลขได้ยกตัวอย่างเช่นเราเทรด82อ่ะเลือกเป็นตารางนี้ 82% เลือกกราฟที่ให้ผลกำไร 82% ของ olymtrade สมมตินะแล้วเราจะเทรดเราคิดว่ากราฟเป็น sideway เราคิดว่า martingale ไม่น่าเกิน4ออเดอร์ เรามีทุนอยู่ทั้งหมดอันนี้23เหรียญเรามีทุนทั้งหมด50เหรียญ เราคิดว่าเนี่ย martingale ไม่เกิน4ออเดอร์แน่นอน เราก็ลงอย่างนี้ครับ เปลี่ยนจาก1เป็นเลข2ก็ได้เราก็จะได้กำไรตรงนี้คูณ2คูณ2ทั้งหมดเป็น2ก็ได้ถ้าเราดูกราฟแบบค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนี่เป็น sideway นะไม่น่าจะเกิน4ออเดอร์ก็เปลี่ยนตัวเลขก็ได้แต่ว่าถ้ายังไม่ชัวร์ก็แบ่งเงินออกเป็น2ชุดครับแบ่งออกเป็น2ชุดมีอยู่50เหรียญก็แบ่งเป็นชุดละ ชุดเทรดถึง4ไม้ก็ ชุดละ25เหรียญแล้วก็เทรดแบบนี้ครับ1เหรียญอันนี้อันนี้อันนี้ไป บางทีแบบ มันไม่เป็นตามที่เราคาดหวังหรือว่า เราวิเคราะห์ไว้มันแบบไม้ที่5ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่มีทุนถึง เราก็ยังเหลือทุนอีก25เหรียญที่เราแบ่งไว้อันนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วเราก็ค่อยไป เล่นต่อเล่นใหม่นะครับแล้วก็ปั้นเงินไปใหม่นะครับปลอดภัยกว่าดีกว่าเสียทั้งหมดเลยถ้าลง2เหรียญไปเลยเนี่ย4ไม้ปั๊บมันได้ไปในไม้ที่5เนี่ยก็เสียหมดเลยนะครับก็วางแผนที่ดีในเรื่องของระบบการลงทุนสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับโอ้โหตารางนี้ผมทำค่อนข้างนาน นะครับ ใครอยากได้ก็ติดต่อไปในไลน์นะในไลน์ อันนี้นะครับที่ผมทิ้งไว้ใต้ลิงก์อาจจะให้เพื่อนดูแลให้นะครับผมอาจจะไม่ได้ตอบว่าเพื่อนผมก็สอนเป็นแล้วอะแต่ว่าเขาทำคลิปไม่เป็นผมก็ทำคลิปลงให้ผมอาจจะทำคลิปลงอย่างนี้ได้ไม่นานนะครับอาจจะได้เลิกทำไปก็รอติดตามดูนะครับพอผมสอนครบหมดแล้วผมคงไม่ได้สอนนะครับผมคงไม่ได้เทรดแล้วนะครับอาจจะให้เพื่อนผมดูแลหรือว่ารับช่วงต่ออาจจะขายช่อง YouTube ไปเลยก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้แบบ เล่นต่อเทรดต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆครับว่าผมอยู่ในสถานะอะไรทุกคนก็เข้าใจนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการเทรดนะครับจงเทรดอย่างมีสตินะครับมีสติอย่าโลภนะครับอย่าให้ความโลภครอบงำเราเอาแค่พอมีรายได้เสริมก็พอเราอย่าไปโลภมากแล้วก็เล่นตามระบบนะครับตั้งเป้าหมายไว้เท่าไหร่ก็เทรดได้เท่านั้นก็ถอนกันเลยครับจะเทรดก็วันถัดไปก็ค่อยเติมใหม่ครับเงินเข้าก่อนแล้วค่อยเติมแล้วก็เทรดใหม่อย่างนั้นจะดีกว่าและปลอดภัยกว่าครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ